Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน 2025 วันที่ 93 รักอย่างไร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 40 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 17 กันดารวิถีบทที่ 35 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 36 และข้อ 13 ลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 28 ถึงข้อที่ 56 กระสุน 4 นัดพุ่งเข้าใส่สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอที่ 2 โดยกระสุน 2 นัดฝังอยู่ในลำไส้ส่วนล่าง อีก 2 นัดทิ่มแทงที่มือซ้ายและแขนขวา การลอบสังหารในเดือนพฤษภาคมปี 1981 นี้ ทำให้พระองค์บาดเจ็บสาหัสและเสียเลือดมาก และในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกัน อาลีอักจา ผู้ก่อเหตุถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงขอให้ผู้คนอธิษฐานเผื่อ อักจาพี่น้องของเรา ผู้ที่เราได้อภัยอย่างจริงใจแล้ว 2 ปีต่อมาพระองค์เสด็จไปเยี่ยมอักจาในคุก ทรงจับมือเขาและกระซิบว่าพระองค์ได้ทรงอภัยให้แล้ว และตลอดหลายปีต่อมา พระองค์ทรงสร้างมิตรภาพกับอักจา ทรงพบกับมารดาของเขาและพี่ชาย จนกระทั่งในปี 2000 อักจาได้รับการอภัยโทษตามคำขอของพระองค์ การตอบสนองด้วยความรักและเมตตาของสมเด็จพระสันตะปาปาเป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยม แต่ความรักและเมตตาของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่ามาก เพราะที่กางเขนของพระเยซู การอภัยนั้นสมบูรณ์ ความรักและความยุติธรรมผสานเป็นหนึ่งเดียว ความจริงและความเมตตาพบกัน พระเยซูทรงเป็นความรักของพระเจ้าในรูปแบบมนุษย์ แต่พระองค์ก็ตรัสด้วยว่าพระองค์เป็นความจริง พระวิญญาณบริสุทธิ์เทความรักของพระเจ้าเข้าสู่หัวใจของเรา และพระองค์ยังเป็นพระวิญญาณแห่งความจริงด้วย ความจริงที่ปราศจากความรักจะกลายเป็นความแข็งกระด้าง ขณะที่ความรักที่ไม่มีความจริงกำกับ จะกลายเป็นสิ่งที่อ่อนปวกเปียกเกินไป ในสดุดีบทที่ 40 ดาวิดกล่าวว่า ข้าพระองค์ไม่ได้ปิดบังความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ เขาอธิษฐานขอให้ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระเจ้าปกป้องเขาเสมอ ดาวิดไม่ได้มองว่าความรักและความจริงแยกจากกัน แต่เห็นว่าทั้งสองอย่างเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ความจริงเกี่ยวกับพระเจ้าคือ พระองค์ทรงรักเรา ทรงชอบธรรม ทรงสัตย์ซื่อ และทรงนำความยุติธรรมมาสู่โลก ความรักและความจริงควบคู่กันไป เช่นเดียวกับความยุติธรรมและความเมตตา ดาวิดเข้าใจเรื่องนี้ดี เขาจึงวิงวอนขอความเมตตาจากพระเจ้า เขายอมรับว่าความบาปของเขาทำให้เขามองอะไรไม่เห็น ความบาปทำให้เราตาบอด เราต้องการความเมตตาและการอภัยจากพระเจ้า เพื่อจะมองเห็นได้ชัดเจน ในพระกิตติคุณลูกา เราได้เห็นตัวอย่างที่พระเยซูทรงสอนให้เรารักแบบไม่มีเงื่อนไข พระองค์ตรัสว่าการต้อนรับเด็กเล็กๆคนหนึ่งในพระนามของพระองค์ก็เท่ากับต้อนรับพระองค์และต้อนรับพระบิดาผู้ทรงใช้พระองค์มา นี่คือการเรียกให้เรายอมรับผู้คนโดยไม่คำนึงถึงว่าพวกเขาจะทำอะไรให้เราได้บ้าง วิธีที่เราต้อนรับผู้คนสำคัญมาก พระเยซูทรงเรียกร้องให้เรามีทัศนคติแห่งความใจกว้างและมองถึงภาพรวม เมื่อยอห์นบอกว่าเขาห้ามคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไม่ให้ขับผีในพระนามของพระเยซู พระองค์ตรัสกลับว่าอย่าห้ามเขาเลย เพราะใครที่ไม่ได้อยู่ต่อสู้ท่านก็อยู่ฝ่ายเดียวกับท่านแล้ว ในขณะเดียวกันอย่าแปลกใจถ้าคุณไม่ได้รับการต้อนรับเสมอไป แม้แต่พระเยซูก็ทรงถูกปฏิเสธ เมื่อเหล่าสาวกโกรธและอยากจะขอไฟลงมาจากฟ้าเผาผลาญผู้ที่ปฏิเสธพระองค์ พระเยซูทรงห้ามปรามพวกเขา ทรงสอนว่าการแก้แค้นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง แต่ให้แสดงความเมตตาแม้กับศัตรู ในพันธสัญญาเดิม กฎหมายของชนชาติอิสราเอลมีไว้เพื่อรักษาความสมดุลระหว่างความยุติธรรมและความเมตตา กฎหมายเหล่านี้ทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างการฆ่าโดยเจตนากับการฆ่าโดยไม่เจตนา และกำหนดให้มีการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม ในขณะเดียวกันพระคัมภีร์ใหม่ก็สอนให้เรารักศัตรูและไม่แก้แค้น ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้เป็นการปฏิเสธความยุติธรรม แต่เป็นการแสดงความไว้วางใจในความยุติธรรมของพระเจ้า เมื่อเราวางใจในความยุติธรรมของพระองค์ เราก็สามารถแสดงความรักต่อผู้อื่นได้ตามแบบของพระองค์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดูว่าเรามีแนวโน้มที่จะใช้ความจริงและความรักอย่างไร เราให้ความสำคัญกับสิ่งใดมากกว่าเกินไปหรือไม่ และเราควรเสริมสร้างความจริงหรือความรักให้มากขึ้น เพื่อเราจะรักคนอื่นได้มากขึ้นตามแบบอย่างของพระเยซู ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอทรงโปรดช่วยเราให้เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตด้วยการมีสมดุลทั้งในความจริงและความรัก มีทั้งความยุติธรรมและความเมตตา ขอให้เราได้อภัยผู้อื่นอย่างที่พระองค์ทรงอภัยให้เรา และรักอย่างที่พระองค์ทรงรักเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง 3 ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Everyday with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ